ครับท่านผู้ชมครับสามารถพบกับผมนะครับอาจารย์ทัศเทพในรายการเข็มทิศชีวิตที่เป็นหนึ่งนะครับทางช่องเอเชียวันในวันจันทร์อังคารพุธ เวลาตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม ครับ ทุกปัญหาเรามีทางแก้ไขทุกปัญหามีทางออกครับแล้วพบกันครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มนะครับ ผมจะมาบอกเล่านะครับในเรื่องของสัมผัสที่6นะครับ พบกับผมได้นะครับในรายการเข็มทิศชีวิตที่ เป็นหนึ่งนะครับถ้าท่านมีปัญหาปรึกษาเรา